สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ตอนนี้นะครับข่าวคราวทางเวียดนามเนี่ยทางผู้จัดการแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์ แอล พี Bank Cup ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ได้ ทำการ ตรวจสภาพเช็คสิ่งต่างๆนะครับ ทั้งภายนอกและภายในสนามมีดินสเตเดียม สังเวียนนะครับที่จะใช้ในการแข่งขัน ในวันที่ สิบ ที่จะถึงนี้ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามครับ ภายนอกก็ได้รับความเสียหายไปพอสมควรแต่ว่าภายในสนามยังโอเคครับเพราะว่า อัฒจันทร์เนี่ยก็ช่วยป้องกันนะครับป้องกันลมป้องกัน ฝนพอสมควรทำให้สนามก็ยังสามารถ ที่จะพร้อมนะครับในการแข่งขันในวันที่ สิบ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ เป็นแมตช์ที่ไทยจะเจอกับเวียดนาม ในกรณีนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะมีความไม่สมบูรณ์แล้วล่ะครับเพราะว่ามันขาดการแข่งขันไปแมตช์หนึ่ง ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ฟุตบอลสามเส้าอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้แต่แรกครับ ว่าจะเป็นการแข่งขันกันเพื่อจะ ดูผลการแข่งขันแล้วก็จัดอันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ อันนี้ผมพูดในมุมมองของทัวร์นาเมนต์นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าแมตช์ที่เหลือเนี่ยคือ เป็นแมตช์ International A Match หรือนะครับ บางท่านบอกว่าเป็นแมตช์อุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามเนี่ย ซึ่งจะเป็นการแข่งขันกัน ในลักษณะที่ เจอกันสองทีม คือยังไม่จบทัวร์นาเมนต์นะแต่เหลืออยู่สองทีมนะครับเพราะว่ารัสเซียเขาบินหนีไปแล้วครับ ก็ถือว่าเหลือเหลือเพื่อนบ้านเรานี่แหละไทยกับเวียดนามจะเตะกันที่สนามมีดินสเตเดียม ในวันที่สิบ กันยายนนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี แล้วก็ช้างศึกนะครับ เอฟ เอ Thailand เรานี่แหละฮะเพจช้างศึกเราก็ถ่ายทอดเหมือนกัน ครั้งนี้นะครับ ทางทีมชาติเวียดนามเองเนี่ย นะครับโดยที่ผมเคยพูดไปแล้วครับว่าเขาใช้ตัวผู้เล่นแต่สมัยยุคโค้ชปาร์คกลับมานะครับ โค้ชคิมซังซิกก็ จะปรารถนาที่จะเรียกศรัทธาแฟนบอลของเวียดนามกลับคืนมาครับหลังจากที่เวียดนามนะครับได้มีข้อผิดพลาดทำให้ตกรอบเอเชียนคัพในปีที่แล้วแล้วก็ ล้มเหลวนะครับในการแข่งขัน คัดเลือกฟุตบอลโลก เนื่องจากนะเท่าที่ผมดูแล้วเนื่องจากความไม่ต่อเนื่องนะครับของฟุตบอลเวียดนาม ที่มีการเปลี่ยนโค้ชตั้งแต่โค้ชปาร์คออกไปก็รวนเลยครับ แล้วก็โค้ชทางฟิลิปทุสเย่เข้ามาเนี่ย หวังว่าจะมากอบกู้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทุสเย่เขา เป็นโค้ชที่มีประสบการณ์สูงครับ เขาก็ดูโครงสร้างฟุตบอลของเวียดนามที่เขาจะต้องแก้ไขไปถึงรากเลย แต่ปรากฏว่าเขาไม่สามารถจะ กระทำการอะไรได้ถนัดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทัศนคติครับ ไอ้ตัวนี้แหละครับเป็นเรื่องใหญ่เลย นะครับทำให้ทุสเย่ไม่สามารถจะอยู่ได้ครับผลงานไม่ดีนะครับก็ต้องเปลี่ยน ยุคนี้เป็นยุคของโค้ชคิมซังซิกนะครับจากเกาหลีเนี่ย เขาเองนะครับก็ อาศัยนะครับ ความตั้งใจนะครับในการเรียกตัวนักเตะตั้งแต่สมัยโค้ชป้านะกลับมา เป็นตัวหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกวางไฮไม่ว่าจะเป็นเทียนลินนะครับงอกไฮ หวานตวนในหลายตัวครับที่เราเคยคุ้นเคยชื่อเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยโน้นเลยครับแต่สมัย นานมาแล้วครับห้าปีอัพครับนักเตะเหล่านี้อยู่ในช่วงที่เขา top form ในช่วงนั้น แต่มาตอนนี้นะครับเขาก็คือพี่ใหญ่ของทีมชาติเวียดนามในยุคนี้ กลับมาเพื่อจะเรียกศรัทธาแฟนบอล ครั้งนี้นะครับเวียดนามตั้งใจอย่างมาก ที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ในวันที่สิบเนี่ย เพื่อจะเรียกศรัทธาต่างๆกลับคืนมายัง วงการฟุตบอลของเขา นะครับแล้วเขาประกาศชัดเจนว่าเขาเตรียมทีมครั้งนี้เพื่อที่จะแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ปลายปีเนี่ยด้วยทีมนี้ นะครับในฐานะที่เขาจะต้องเอาชนะอาแชมป์ให้ได้ นะครับในความหวังที่จะเป็นเจ้าอาเซียน ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ที่มันแตกต่าง นะครับกับทีมชาติไทยในวิธีคิด นะครับสำหรับผมคิดว่าตอนนี้วิธีคิดแบบนี้ของแฟนบอลไทยคงมีน้อยนะครับ ก็จะเหลือวิธีคิด ที่ค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายนะ นะครับของแฟนบอลไทยเนี่ยมันก็จะมีคนที่เข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางฟุตบอลที่อิชิทำมา หกเจ็ด เดือนแล้ว ว่าทีมชาติไทยจะเดินไปยังไงฮะที่จะพัฒนาขึ้นไม่ย่ำอยู่กับที่ ทำไงเราจะได้ไปบอลโลก ทำไงทีมเราจะสามารถขึ้นมาไปสู่ระดับเอเชียได้อย่างถาวร ไม่ต้องขึ้นลงๆนะฮะ ลักษณะที่ไปได้ได้จริงๆอ่ะไปโดยเนื้อแท้มันต้องเป็นแบบนั้นครับ เช่นเดียวกันกับทางอินโดนีเซียเขาก็มีวิสัยทัศน์อีกแบบหนึ่ง ในการที่จะพุ่งพุ่งเป้าไปให้ได้ ส่วนวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเขาว่ากัน นะครับผมก็ไม่รู้เขาจะแก้ปัญหาหลักได้มากขนาดไหน ซึ่งเราใช้แนวทาง Japan Way โดยเรามีโค้ชเอชีเนี่ย นะครับผมจะเล่าอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับไหนๆก็เล่าเรื่องนี้แล้ว เกี่ยวกับ Japan Way เนี่ย Japan Way เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ แล้วเขาทำผลงานได้ย่ำแย่นะครับตกรอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาอย่างช้ำอกช้ำใจเขาในปี สองพันหก ทำให้มันเกิด สิ่งต่างๆที่เขารู้สึกผิดหวัง นะครับในในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของเขา นะครับคนญี่ปุ่นที่แปลกอย่างหนึ่ง นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ความผิดหวัง ยิ่งรุนแรงเนี่ย เขายิ่งมานั่งล้อมวงคุยกัน เนี่ยคือคนญี่ปุ่นครับ เขายิ่งมานั่งปรึกษาหารือกันว่าทำอย่างไรเราจะสามารถดีได้กว่านี้ นะครับอย่างที่ผมพูดมาหลายคลิปแล้วครับว่าการที่จะทำให้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันสามารถมีนวัตกรรมขึ้นไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณภาพคุณภาพของบุคลากรที่เป็นทรัพยากรบุคคลนะ ในประเทศนั้นๆ จุดเริ่มต้นมันก็มาจากตรงนี้แหละครับ ก็มีคนทำ Japan Way ขึ้นมาได้เป็นปฏิญญา Japan Way หรือตำรา Japan Way นี่แหละขึ้นมานะครับโดยโดยหัวใจของ Japan Way เนี่ยก็อย่างที่ผมนำเสนอนะครับมันจะเป็น พีระมิดใหม่ของญี่ปุ่นคือสองยอดพีระมิดทั่วโลกเนี่ยทางวงการฟุตบอลเขาจะมียอดเดียว ฐานล่างจากเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชาติทั้งบนแต่ญี่ปุ่น ทำซ้อนขึ้นมาสองพีระมิด ทำซ้อนขึ้นมาซ้อนขึ้นมาสองพีระมิดไม่พอครับเขายังขีดวงกลมครอบครัวฟุตบอลขึ้นมาอีก ผมพยายามอธิบายมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้ท่านฟังนะครับว่าทัศนคติตัวนี้คืออะไร นะครับ และก็โดยหลักของเขามันมีอยู่สี่ข้อนะของของ Japan Way เนี่ย คือข้อที่หนึ่งนะครับเขาจะต้องเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับนักเตะทีมชาติเขาให้ถึงขีดสุด นะครับในการพัฒนาทีมชาติของเขาสองก็คือการพัฒนาเยาวชนของเขาให้ถึงขีดสุดเหมือนกัน แล้วก็ข้อที่สาม คือพัฒนาโค้ชนะครับการสร้างโค้ชที่มีมาตรฐานให้เพียงพอและถึงขีดสุดเหมือนกัน ข้อที่สี่เขาต้องให้การประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอลขึ้นให้ได้สิบล้านคน นะครับให้ได้ สิ่งเหล่านี้แหละครับแก้วสี่ประการของเขานี่แหละ ที่จะนำพาให้ทีมชาติ ญี่ปุ่นของเขาเนี่ย เขาประกาศเลยเขาจะชูถ้วยฟุตบอลโลกภายในปี สองพันห้าสิบ นี้ให้ได้หรืออีก ยี่สิบหก ปี เขาจะเป็นแชมป์โลก นี่คำประกาศอย่างกล้าหาญของญี่ปุ่น และใน Japan Way มันมีอะไรครับ มันมีเรื่องทัศนคติมันมีเรื่องการสร้างโค้ชมันมีเรื่องครอบครัวฟุตบอลมันมีเรื่องความยอมรับความหลากหลาย และที่สำคัญที่สุดหัวใจของทัศนคติของมันคือมุมบวก ดูฟุตบอลอย่างมีความสนุกเพลิดเพลิน นะครับมีทัศนคติที่ดีต่อฟุตบอล นะครับและไม่มองว่า ทีมชาติหรือฟุตบอลที่กำลังแข่งขันอยู่นั้นเป็นเรื่องของนักเตะในสนามและโค้ช แต่ให้มองว่าฟุตบอลที่กำลังเตะเนี่ยเป็นฟุตบอลของเรา นะครับเป็นฟุตบอลของทุกคนที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย เราจะเห็นอย่างที่ผมพูดในคลิปก่อนครับว่า เราจะเห็นคุณป้าคุณน้า สาวๆนะครับหนุ่มๆไปดูฟุตบอลเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น family ครับ เป็นคล้ายๆครอบครัวเขาไปเชียร์ฟุตบอลกัน นะครับเขาไม่ได้ไปนั่งงงนั่งตะลึงว่านี่ทีมชาติไทยนะ เขาไม่ไปโอ้โหว่าทีมชาติไทยมันพอพอแพ้เสร็จกลับบ้านก็เรื่องใครเรื่องมันละคิดเรื่องอื่นละ มาเหมือนเหมือนมาดูโชว์อะนะครับเขาไม่ได้คิดว่าเขามาดูโชว์นะ เขาคิดว่าเขามาในในหน้าที่รับผิดชอบแล้วเขาไม่ได้มาในทัศนคติคล้ายแฟนบอลแบบแฟนบอลทีมสโมสรบ้านเราด้วย ที่เขามาเอาชัยชนะที่เขามาเป็นนักสู้ไม่ยังยังไม่ใช่ขนาดนั้นครับ เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาคิดว่าเขาเข้ามาดู พี่ชายเขาเตะเขามาดูครอบครัวเขาเตะฟุตบอลเป็นฟุตบอลของเรา นักเตะญี่ปุ่นที่ในสนามกำลังเตะอยู่ตอนนี้เป็นนักฟุตบอลของเราเป็นพี่น้องของเราเป็นพี่เราเป็นน้องเรา เป็นลูกเรานะเป็นลูกชายเราเป็นหลานชายของเรา นี่คือทัศนคติที่เขาสร้างขึ้นมาในในประเทศของเขา สิ่งนี้แหละครับมันจะทำให้ได้หลายท่านเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกที่ผิดปกติเลยถ้าจะคิดแบบนี้มันผิดปกติแต่ฉันไม่ชอบ ฉันไม่เคยคิดแบบนี้หรอกยูยี่สิบเล่นแย่ๆอย่างนี้มันเอามันไป นะนักเตะบางคนเนี่ยเขาก็เล่นดีเหมือนกันแต่ไปอยู่กับสโมสรที่ฉันไม่ชอบ ครับนักเตะไทยโอ้โหเล่นห่วยไอตัวนี้ติดมาทำไม เรายังอยู่ในขั้นไหนล่ะครับถ้าถ้าเกิดมันจะมีชั้นนะชั้นสวรรค์ ชั้นแรกชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้านะครับ เราเราอยู่ชั้นไหนครับตอนนี้ในมิติความคิดของเราที่เราจะพัฒนาไปสู่ระดับโลก ทำไงยุโรปเขาจะยอมรับเราทำไงเอเชียเขายอมรับเรา ญี่ปุ่นเขานั่งคุยกันจริงๆนะล้อมวงเขาถกเถียงกันเรื่อง Japan Way ตั้ง สองสาม ปีนะครับ กว่าจะตกผลึกได้นะ ตอนนี้ Japan Way เกิดขึ้นมาบนโลกเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบปีดีเลย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่มันกำเนิดขึ้นเนี่ย จนถึงวันนี้ทีมชาติญี่ปุ่นท่านเห็นไหมครับอันดับที่สิบแปดของโลกครับ แล้วท่านเห็นแมตช์ล่าสุดไปที่ถล่มจีนไปท่านเห็นความเนียนไหมเห็นเห็นคลาสฟุตบอลเขาหรือเปล่าครับ ในระยะเวลาแค่ไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ยนักเตะเหล่านี้เนี่ย นี่คือผลผลิตของ Japan Way ชัดๆเลยครับ นะครับ นักเตะที่เราเห็นแข่งกับจีนเมื่อกี้เนี่ยที่ถล่มจีนไป เจ็ดศูนย์ นี่ผลผลิต Japan Way ครับ เขาใช้เวลาสร้างสิบกว่าปีครับไม่ถึงยี่สิบปี ทัศนคติแบบไหนล่ะครับที่ที่เขาสร้างทีมชาติเข้ามา แล้วตอนนี้ทีมชาติไทยเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราเนี่ยทำหน้าที่กันเต็มที่ครับกำลังทำงานกันอย่างหนัก แน่นอนครับ คนที่คลุกคลีอยู่กับวงการฟุตบอลมายาวนานนะคนที่อยู่ในสมาคมมาหลายสมัยเนี่ย ท่านเหล่านั้นผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านั้นย่อมจะมีวิธีการและแผนการที่จะทำทีมไทยระยะยาวให้ประสบความสำเร็จในระดับเอเชียตั้งใจมา แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าครอบครัวฟุตบอลหรือคนทั่วไปแฟนบอลเรายังทัศนคตินะครับยังเคลื่อนกันอยู่ นะครับยังมองบอลเป็นลักษณะที่จะเป็นเจ้าอาเซียน ยังมองฟุตบอลในลักษณะที่ แพ้ไม่ได้น่าต้องชนะ นักเตะคนนั้นนักเตะคนนี้นะ นะครับที่จริงแล้วนะ ถ้าเรามององค์ประกอบรวมนะครับว่าทีมชาติไทยเราเราเชียร์ช้างศึกเนี่ย นะครับ สิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราควรจะมาร่วมใจกันว่าทีมชาติไทยเราหรือช้างศึกเนี่ย ทำไงเราจะยกระดับฟุตบอลของเรา ให้ขึ้นไปสู่ในระดับเอเชียได้ นะครับอย่างมั่นคง เวนั้นนะ Japan Way คืออะไรเนี่ยผม ถ้าผมอ่านยาวครับห้าสิบกว่าหน้าห้าสิบห้าหน้านะ มาละเอียดครับทัศนคติผู้รักษาประตูเป็นยังไง ทัศนคติกองหลังเป็นยังไงมิดฟิลด์เป็นยังไงศูนย์หน้าต้องคิดอย่างไร นะครับนักเตะอายุห้าขวบถึงแปดขวบนี่คิดอย่างไรนักเตะอายุเก้าถึงสิบสามปีนี่คิดอย่างไร นะครับต้องเอาอะไรให้เขาบ้างโอ้โหไม่รู้คุณจะพูดไปทำไมครับอันนั้นเป็นเทคนิคครับ เราไม่จำเป็นต้องไปรู้เทคนิคขนาดนั้นหรือท่านสนใจจะฝึกบุตรหลานท่านท่านก็ไปปริ้นมาอ่านครับ เข้าไปเว็บไซต์ของ เจ เอฟ เค เจ เอฟ เอ ครับ สมาคมฟุตบอลแห่งญี่ปุ่นเนี่ย ไปโหลดมาเลยครับไฟล์ พี ดี เอฟ มานั่งอ่าน ตำรา Japan Way นี่มันแปลกอย่างหนึ่งคือสิบคนอ่านก็เข้าใจต่างกัน แล้วแต่ใครจะตักตวงเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตำรานี้มาแต่ผมกำลังพูดถึงเนื้อหาสาระโดยรวม ปรัชญาของมันนะพูดง่ายๆผมกำลังพูดถึงปรัชญาของมันนะ การพูดปรัชญามันทำทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อญี่ปุ่นไปแบบนี้นี่เอง มันน่ามหัศจรรย์นะในเวลาไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ย จากทีมระดับกลางๆของเอเชียหรือชั้นนำของเอเชียก็ช่างเถอะแต่ตอนนี้เขาเป็นทีมระดับต้นของโลกแล้วอะ เข้าไปได้ยังไงมันน่ามหัศจรรย์มากอะ มันอยู่ที่ทัศนคติและปรัชญาครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้คือทัศนคตินี่สำคัญมาก นะครับต้องจับจุดให้ดีครับว่าเขากำลังคิดอะไรอะ แล้วเขาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดมากเลยนะครับคนญี่ปุ่นว่าเออประเทศเราเป็นแบบนี้นะ ฟุตบอลนี้ต้องเป็นฟุตบอลของพวกเราเป็นฟุตบอลของญี่ปุ่น นักเตะที่เตะในสนามก็คือนักเตะของเรา นะครับพอจะเข้าใจความหมายคำนี้ไหมฮะ นักเตะของเรา ไม่ว่าจะเป็นนายกนายขอนายดำนายแดงอะไรก็ช่างนักเตะของเราครับ เพราะฉะนั้นมีเพื่อนคอมเมนต์มาขอบพระคุณอย่างมากครับว่า ช่องภคินชาแนลเนี่ยไม่ไม่ว่านายกนายขอนายดำนายแดง นะครับมาติดทีมชาติเราก็เชียร์ทีมชาติไทยครับ เพราะเป็นทีมชาติเป็นทีมทีมชาติไทยแล้ว นะครับเหมือนท่านเนี่ย นะครับท่านได้สามีหรือได้ภรรยามาแล้วแต่งงานกันแล้วมีลูกกันแล้วนั่นก็ภรรยาท่านสามีท่าน นะครับ ท่านจะมา ตั้งข้อแม้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วท่านก็หย่าร้างกัน นะครับเปลี่ยนไปใหม่เปลี่ยนไปใหม่อย่างนั้นมันไปไม่ได้ครับสำหรับฟุตบอลไทย ถ้าเป็นสามีเป็นภรรยาท่านแล้วนะติดตาช้างศึกบนหน้าอกแล้วนั่นคือลูกหลานท่านครับ ปฏิเสธเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถ้าท่านงอแงท่านก็ต้องเดินออกจากสนามครับ อยู่ในครอบครัวฟุตบอลไม่ได้ ตัวนั้นคือมลพิษตัวนั้นคือ สิ่งที่มันจะทำให้เกิด passion ที่เสียให้กับวงการฟุตบอล โดยเฉพาะ Japan Way จะไปไม่ได้เลยถ้ามีคนคิดแบบนั้นอยู่ในสนาม นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องต้องรู้และถ้าเรารู้แล้วนะครับเราก็ต้องรู้ว่า นะครับทางด้านเทคนิคที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเก็บ ranking ฟีฟ่าที่ผมพูดมาหลายคลิปเนี่ย การที่ทีมชาติต่างๆจะสามารถขยับถึงอันดับโลกได้มันต้องมีเหตุมีผล นะครับว่าไปแข่งรายการนี้เราได้อะไรเสียอะไร คนเราต้องฉลาดนะครับ กว่าเราจะมีรถยนต์ขับกว่าเราจะมีบ้านช่องอยู่มีมีไฟฟ้าใช้เนี่ยมันต้องฉลาดเลือกนะ นะครับถ้าไม่งั้นเราก็ต้อง นะครับจุดใต้จุดคบอยู่ถึงวันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับไม่ต้องมีรถยนต์ขับหรอกก็ต้องเดินไปไร่ไปนากันแล้วครับตอนนี้ เดินไปทำงานกันแหละ ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีคอมนะฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราต้องรู้จักเลือกเลือกว่าเราในในเกมแบบนี้เนี่ย นะครับเราไปแล้วได้ได้คะแนนฟีฟ่าไหมคะแนนเราจะขึ้นไหมเหมือนนักเรียนเนี่ย เราจะเป็นต้องสอบกลางภาคสอบ final ครับเราจะเป็นจะต้องสอบวัดผล เพื่อที่จะจะทำคะแนนให้ดีและสามารถเลื่อนชั้นได้ นะครับถ้าเราไม่ไปสอบนะ เราไปขยันในการที่จะไป เรียนเฉยๆแต่เราไม่ยอมเข้าสอบเนี่ย International A Match เรามาพูดว่าเป็นอุ่นเครื่องยังไงก็ได้ เราไม่ให้ความสำคัญกับแมตช์สำคัญสำคัญที่มันได้คะแนนเนี่ย ก็เหมือนกับเราไม่เข้าห้องสอบอะ แล้วเราจะได้เลื่อนชั้นได้ไงครับปรารถนาจะเรียนจบปรารถนาที่จะเลื่อนชั้น นะครับมันก็เลื่อนขึ้นไม่ได้ครับ เราก็กลายเป็นนักเรียนตกซ้ำชั้นนี้มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วท่านปรารถนาแล้วครับ มันง่ายนิดเดียวครับที่ผมพูดเนี่ย มันแค่โฟกัสให้ถูกที่แล้วก็เดินให้ถูกทาง นะครับไว้วางใจโค้ชของเรา นักเตะที่ผ่านมาผ่านไปเดี๋ยวก็ไปได้เอกนิษฐ์ก็แขวนสตาร์ทครับอีกไม่เกินห้าปีสิบปี นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเนี่ยหลายๆคนนะฮะทุกคนแหละในทีมชาติไทยตอนเนี้ยนิโก้เนี่ย อีกไม่เกินสิบปีเขาแขวนสตาร์ทละ เดี๋ยวก็มีรุ่นใหม่กลับมาแต่แฟนบอลไทยหรือครอบครัวฟุตบอลไทยก็ยังมีชีวิตอยู่นะ ทีมชาติไทยก็ยังเหลืออยู่นะครับไม่โดนยุบทีมนะ ท่านเห็นปรัชญาตรงนี้ไหม ถ้าท่านเห็นท่านจะปล่อยวางเยอะเลยแล้วท่านจะรู้ว่าเราควรจะไปดราม่ากับเรื่องอะไร เราควรจะใส่ใจหรือว่าเป็นห่วงเรื่องอะไร เราควรจะห่วงลูกเราในสนามหลานเราในสนามเรื่องอะไร เราควรจะให้ความรู้สึกอย่างไรกับนักเตะในสนาม นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ท่านจะเห็นว่านักเตะที่ท่านเห็นนะผมเห็นมาหลายคนแล้วนะ ในช่วงแรกที่เขาเล่น ยู ยี่สิบ ยู สิบหก เนี่ย เขาอาจจะเล่นไม่ดีก็ได้ นะครับแต่เขามาพีคในช่วง ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม แล้วเขามาพีคในช่วงติดทีมชาติเนี่ยเขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ก็เยอะครับ นักเตะหลายๆคนผมไม่อยากเอ่ยนาม เมื่อก่อนตอนเป็นเยาวชน ยู สิบเก้า ยู สิบหก เนี่ยก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรเป็นนักเตะระดับกลางๆ แต่พอเขาเล่นนานขึ้นนานขึ้นติดทีมชาตินานขึ้นนานขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งที่สั่งสมนะครับมาในตัวเขามันทำให้เขามีประสบการณ์สูง แล้วจิตใจเขาบางครั้งนะจิตใจเขาในช่วงที่เป็นวัยเด็กเนี่ย นะครับมันอาจจะยังไม่ไม่นิ่งพอพอเขาโตขึ้นเขาก็ดี ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราไปตัดสินนักเตะในช่วงวัยต่างๆมันไม่ควรจะตัดสิน ถ้าการได้รับการพิจารณาเราควรจะยอมรับในการพิจารณาของสมาคมและโค้ช นี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะสมาคมและโค้ชนะครับคือช้างศึก คือองค์กรที่กำลังขับเคลื่อนช้างศึกหรือฟุตบอลไทยของเรา เราเป็นครอบครัวฟุตบอลที่ดีเราต้องยอมรับสภาพบ้านเรือนของเราครับไม่ใช่จุดไฟเผาเรือนตัวเอง ตัวนี้ต่างหากครับที่เป็นอุดมคติแล้วทีนี้ เราจะมา apply ยังไงใส่กับ แนวทางของ Thailand Way เราคือคนไทยเราจะเป็นอย่างไรเนี่ย มันก็ต้องพูดกันให้เข้าใจก่อนครับว่าเราดูฟุตบอลกันยังไง เรารู้หรือยังว่าเราอยากไปบอลโลกเข้าไปกันยังไง เขาเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่ากันยังไงแล้วเขาขึ้นระดับโลกหรือว่าระดับเอเชียเขาขึ้นกันยังไงแล้วทำไงมันจะไม่หล่นลงมาตรงนี้เราต้องรู้ก่อน เมื่อเรารู้วิธีการแล้วเนี่ย เราก็ต้องโฟกัสวิธีการในการก้าวเดินไปแทนที่เราจะไปโฟกัสว่านักเตะคนนี้เป็นสตาร์ฉันชอบไม่ชอบ ทีมนี้ไม่ชอบทีมนี้ชอบ นักเตะคนนี้ไม่ชอบเลย นะครับถ้าเราดราม่าแบบนี้เรายังอยู่นอกวงครับ เรายังคิดว่าเป็นฟุตบอลของพวกนี้เตะกันอยู่ไม่ใช่ฟุตบอลของเรา เพราะฉะนั้นคำว่าฟุตบอลของเรามันต้องมี และต้องยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาดได้และสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนทุกทีมมีข้อผิดพลาดได้นะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เรื่องนี้เป็นทัศนคติโดยรวมนะของ Japan Way ที่ผมพยายามพูด ผมพยายามอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไร ก่อนที่ผมจะพูดเนี่ยผมผมนั่งอ่านมันผ่านอีกรอบหนึ่งครับ นั่งอ่านมันผ่านประมาณประมาณสิบกว่าหน้าเกี่ยวกับแถลงการเนี่ย เกี่ยวกับหัวใจของมันเนี่ย ผมก็ถ้าผมมาอ่านให้ท่านฟังท่านฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ ผมก็พยายามจับจุด นะครับฟังคลิปผมก็ลองจับความรู้สึกผมว่าผมพูดเรื่องอะไรนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นะ การที่เราจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้เนี่ยจะเพิ่งไปคิดถึงบอลโลกก็ได้ ถึงเวลามันเดี๋ยวไม่ได้ไปเองครับ เราควรจะมองยังไงกับเกมเราควรจะมองยังไงกับนักเตะเรา นะครับเราควรจะใส่ใจเรื่องอะไรจะไปยึดติดมันมากครับ เหมือนสังขารร่างกายเนี่ยสักหน่อยหนึ่งมันก็ ไปตามสภาพนะ ชีวิตคนเราเกิดมานะครับเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนศาสนาพุทธนี่แหละ นักเตะก็เหมือนกันครับผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทีมชาติไทยยังอยู่ ครอบครัวฟุตบอลยังอยู่ นักเตะที่ผ่านมาเราควรจะให้การสนับสนุนนะครับนี่คือทีมชาติไทยของเรา นะครับไม่ต้องไปคิดเรื่องยิบย่อยเรื่องเล็กเรื่องน้อยอย่าไปคิดครับเราไม่คิดกันดีกว่าว่าทำไงจะเก็บแรงกิ้งฟีฟ่าได้ ทำไงอันดับโลกของทีมชาติไทยจะก้าวขึ้นไปได้นะครับ ครั้งนี้นะครับวันนี้ก็น่ายินดีทีมชาติไทยเราจากหนึ่งร้อยหนึ่ง จู่ๆขึ้นไปอันดับเก้าสิบเก้าเฉยเลยครับยังไม่ได้แข่งกับรัสเซียเลย นะครับทรินิแดดแอนด์โตบาโกนะครับเขาพลาด นะครับเขาพลาดเห็นไหมครับ การเข้ารอบฟุตบอลโลกหรือการ แข่ง International A Match ไม่ระมัดระวังเนี่ยมันทำให้เขาร่วง พอเขาร่วงเสร็จเราก็ขึ้นสิครับ นะครับไม่แน่ครับเราไปชนะสมมุติว่าเราชนะเวียดนามได้นะครับสมมุตินะ สามารถ ชนะหรือเสมอเวียดนามได้เนี่ยเราอาจจะขึ้นเยอะก็ได้ครับถ้าเกิดทีมข้างบนนะอย่างจีนอย่างโอมานหรือว่า อย่างบาเรนเข้าไปพลาดขึ้นมาเนี่ย พอเขาพลาดขึ้นมาอันดับเขาหล่นลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็ขยับขึ้นครับ มันเป็นธรรมชาติ ตรงนี้นี่เองมันขึ้นอยู่กับว่าใครมีสติกับใครอ่ะ คนไหนมีสติเดินอย่างใช้ปัญญานะ มีคุณภาพ ทีมนั้นจะได้เลื่อนขึ้นเรื่อยๆครับ พอเลื่อนขึ้นเรื่อยๆแล้วโอกาสต่างๆเกี่ยวกับนักเตะไปค้าแข่งต่างประเทศเงินทองสปอนเซอร์จะเข้ามาหมด กำลังใจนะครับมันจะเพิ่มขึ้นทวีคูณเชื่อผมเถอะครับ ถ้าทีมชาติไทยขึ้นระดับโลกดีๆเนี่ย แรงใจจากแฟนบอลจะเข้ามาอยู่มหาศาลและเราต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนบอลเราทุกคนให้รู้ว่า จะเดินไปแบบไหน ถ้าไปแบบไม่มีคุณภาพเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับอันดับที่เก้าสิบอันดับที่ร้อยกว่าอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรายกระดับวิธีคิดเราขึ้นอีกนะ อันดับที่เจ็ดสิบวิธีคิดเป็นแบบไหน เราจะขึ้นไป top top ห้าสิบเนี่ย ครอบครัวฟุตบอลวิธีคิดรอบข้างต้องเป็นแบบไหนตรงนี้สำคัญมาก ญี่ปุ่นตอนนี้เขายกระดับวิธีคิดแบบ Japan Way ครอบครัวฟุตบอลเขาถึงถึงระดับ top ยี่สิบแล้วครับ ทีมชาติเขาถึงอยู่อันดับที่สิบแปดของโลกได้ เพราะสิ่งแวดล้อมคุณภาพสังคมวิธีคิดเขาเนี่ย มันส่งให้ทีมชาติเข้าไปสู่ระดับนั้นได้ นะครับทำกรรมอะไรมันก็ได้แบบนั้นนะ ถ้าเราอยู่ในสังคมที่ดีเราก็ขึ้นไปสู่ระดับสูงครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นนะครับการพบกับเวียดนามในวันที่สิบที่ถึงนี้เนี่ย ในความรู้สึกผมเนี่ยผมบอกผมเฉยๆจริงๆไม่ใช่ว่าผมไปไปว่าเพื่อนบ้านนะเวียดนามก็เป็นทีมที่ดีครับ ผมให้ความนับถือ แต่วิธีคิดของเวียดนามกับเรามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะวันนี้ นะครับการเจอกับเวียดนาม เวียดนามเข้าหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาชนะเรา นะครับเพื่อจะเตรียมทีมไป เอ เอฟ เอฟ ปลายปีนี้เขาอยากเป็นเจ้าอาเซียน และเขาอยากให้แฟนบอลเขามีความรู้สึกมีความสุขในการเอาชนะทีมชาติไทย แต่สิ่งนั้นมันเป็นเรื่องของการเอาชนะและมีความสุขนะครับภายในบ้านของตัวเอง ไม่ได้ออกมานอกบ้านเลย แล้วมันไม่มีอะไรทำให้ทีมชาติเวียดนามขยับขึ้นไปสู่ระดับโลกได้เลยครับ ยังไม่เห็นวี่แววที่จะขึ้น ชนะเราได้อาจจะขึ้นมาหนึ่งอันดับ อาจจะขึ้นมาจากอันดับที่หนึ่งร้อยสิบห้าอาจจะขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสิบสี่ แต่หลังจากนั้นแหละครับ ถ้าเขาดูไม่ดีถ้าเกิด passion เขาไม่ตรงเขาร่วงไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบจะทำยังไงครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในของเขา วิธีคิดเบื้องต้นคือเขาไม่ได้โฟกัสเหมือนเรา เราต้องโฟกัสให้ถูกครับว่าเราต้องการเดินทางไปทางไหนตรงนี้สำคัญกว่าครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์